ของพี่จ <ibl ok> <eventually> oh, oh, okay, ุเ <apply> น <glasses> okay, ียครับผมจุจูถึงัตาละออกมาเป็นโอ้ฟรีออซองครับผมโอเค3ด้าบค่ะคือแนวโน้มอาจจะผิดหวังครับผมตล้านวแ่าักกันกลอไน่าสงสารเพุนเนาแอบรักใครวะเพิงผมแอบรักคนคนนึงมานานแล้วครับ ไปชอบหมอครับอดูอว่าจะบอกเขาไม่มา ใช่ที่เองผิดไฟอ่ะใช่จากดูอีกรอบหนึ่งอ๋ออวออวออนี่จะให้คำบอกเราบาคอยดูมึงมึงอันนั้นมันงานงานเลี้ยงภายในต่อเออเอาไม่เป็นไรพวกเราคนกระเดงคนกรนเด็ใจ่ายตังค์ไปหลายพันเลยนะ